เพิ่งเคยได้ยินพลโทบุญสินภาคกลางนายทหารจริงจังตำแหน่งแม่ทัพภาคที่สอง หน้าตาละไม้คล้ายมนแคนลูกทุ่งเสียงทองเป็นกันเองกับลูกน้องและของผู้ตายบังคับบัญชา ชื่อแบบโบราณพ่อแม่ตั้งกันมาอย่างนี้ชื่อบุญส่งบุญทวีบุญหลายบุญสีบุญมีบุญมา หากเป็นลูกสาวชื่อบุญราณีหรือบุญญาดาช่างเป็นมงคลหนักหนาพ่อแม่ตั้งมานามว่าบุญสิ้น นายพลมนแคนนักรบชายแดนเบื้องบุรพาท่านคือทหารพระราชาแผ่นดินของข้าใครอย่ายามหมิ่น มนแคนแก่นคูนนั้นชอบเสียงแคนเสียงพิน ส่วนพลโท บุญสินป้องผืนแผ่นดินของประเทศไทย ท่านเป็นผู้นำขวัญใจ ของเหล่าทหารกล้าให้ความรักความเมตตา รบเคียงบ่าลูกน้องเจ้านายนายพลมนแคนรักษาดินแดนตะวันออกไกลแนวหลังทุกคนให้กำลังใจพลโทบุญสินนายพล มนแคน นายพลมนแคนนักรบชายแดนเบื้องบุรพาท่านคือทหารพระราชาแผ่นดินของข้าใครอย่ายามหมิ่น มนแคนแก่นคูนนั้นชอบเสียงแคนเสียงพินส่วนพลโท บุญสินป้องผืนแผ่นดินของประเทศไทยท่านเป็นผู้นำขวัญใจ ของเหล่าทหารกล้าให้ความรักความเมตตา รบเคียงบ่าลูกน้องเจ้านายนายพลมนแคนรักษาดินแดนตะวันออกไกลแนวหลังทุกคนให้กำลังใจพลโทบุญสิน นายพล มน แคน อื่นต้องขอขอบคุณแฟนคลับแฟนเพลงตลอดจนพี่น้องคนไทยทั้งประเทศทุกท่านนะครับ กรณีที่ผมได้เขียนบทเพลง นายพลมนแคนแล้วก็ลง YouTube ไปเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานั้น นะหนึ่งอาทิตย์ให้หลังปรากฏว่ายอดวิวทะลุขึ้นหลักหมื่น ผมมีความรู้สึกดีใจนะครับที่ พี่น้องคนไทยให้ความรักต่อแม่ทัพภาคที่สอง นะครับ ในท่อนแรกนั้น ผมไม่รู้จัก พลโทบุญสินพาดกลางเป็นการส่วนตัว นะครับรู้จักในภาพข่าวว่าท่านเป็นคนมาดเข้มจริงจังเป็นที่รักของผู้ใต้บังคับบัญชา ที่สำคัญก็คือหน้าตาละม้ายคล้ายกับ มนแคนแก่นคูนนักร้องดังในขณะนี้ ส่วนในท่อนที่สองผมก็ได้พูดถึงชื่อของท่าน บุญสิน ครับคุณพ่อคุณแม่ของท่าน คงตั้งมาดีแล้ว ในสมัยก่อน คนไทยเราก็ตั้งชื่อแบบง่ายๆเช่นถ้าเป็นตระกูลสมนี่ก็จะมี สมรักสมศักดิ์สมชายสมหมาย นะสมศรีสมคิด สมชาติอย่างนี้เป็นต้น นะตระกูลบุญก็เช่นเดียวกันเช่นบุญส่ง บุญทวีบุญหลายบุญศรีบุญมีบุญมาถ้าเป็นลูกชายถ้าเป็นลูกสาวที่เคยได้ยินก็จะมี บุญราณี หรือบุญญาดา นะครับ ผมก็แอบไปเปิดในพจนานุกรมดูว่าบุญศีลมันหมายความว่าอย่างไร นะครับปรากฏว่าในพจนานุกรมไม่ได้ให้ความหมายตรงๆแต่ถ้า บุญกับศีลนั้น บุญนี้จะหมายความว่า นะคุณความดี นะความเป็นมงคล ส่วนคำว่าศีลนั้น ก็จะหมายความว่า ทรัพย์สินหรือสินทรัพย์ เมื่อนำสองคำนี้มารวมกันนะครับมาผนวกเข้ากัน นะก็จะแปลรวมๆว่า ความดีนำมาซึ่งทรัพย์สิน นะครับผมเชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่ของ ท่านแม่ทัพก็คงตั้งมาดีแล้ว แล้วก็ท่านแม่ทัพก็ใช้ชื่อนี้ จนมาเป็นแม่ทัพภาคที่สองนะครับ ในท่อนที่สามนั้นผมก็พูดถึงเรื่องของ ท่านเป็นทหารของพระราชาเป็นทหารของประชาชน ปกป้องผืนแผ่นดิน นะท่านพูดอยู่เสมอว่านะแผ่นดินนี้นะทุกตารางนิ้วจะไม่ยอมให้ใครมารุกรานเอาไปได้ก็ต้องรบกันหน่อยละ ตามที่ท่านพูดนะครับท่านเป็นคน ไม่ถอย แม้แต่ก้าวเดียว นี่คือคำพูดของท่านที่เป็นที่รักของผู้ใต้บังคับบัญชาและก็เป็นที่รักของประชาชนโดยทั่วไป สำหรับท่านที่สี่นั้นท่านก็ เป็น ขวัญใจของเหล่าทหารกล้า นะครับท่านไม่เคยสั่งงานในห้องแอร์ นะครับ ถ้าเกิดการสู้รบท่านก็ออกหน้า ในการ บัญชาการรบ จึงทำให้เป็นขวัญใจของผู้ใต้บังคับบัญชา นี่ก็คือความรู้สึกที่กระผมได้ถ่ายทอดออกมาเป็นบทเพลงเพื่อเป็นกำลังใจให้กับท่าน พลโทบุญสินพาดกลาง สำหรับในเรื่องของความรู้สึกของกระผมที่มีต่อท่านนั้นจากดูลักษณะในภาพข่าวนะท่านเป็นคนมาดเข้ม จริงจัง นะครับแต่ว่าเป็นคน อ่อนน้อมถ่อมตนแต่ไม่อ่อนแอ นะครับท่านพูดในรายการหลายรายการนะในสมัยเด็กๆท่านก็ ลงทุ่งนาหาปูหาปลา นะครับทราบว่าท่านเป็นจบโรงเรียนจาก อำเภอบ้านดุงครับน่าจะเป็นโรงเรียน บ้านดุงวิทยาถ้าผมจำไม่ผิดนะครับนี่ก็คือความรู้สึกของท่านเมื่อสมัยหนุ่มๆท่าน ครับท่านก็เข้าใจ ลูกน้อง นะเขาก็ต้องทำมาหากินเมื่อเลิกงานแล้วก็หาหาปูหาปลาหากบหาเขียดเหมือนกับท่านที่ปฏิบัติมาในสมัยเด็กๆนี่คือความรู้สึก ของกระผมที่มีต่อท่านจึงได้เขียนบทเพลงนี้ มานะครับ ดังนั้นถ้าหากว่า แฟนคลับแฟนเพลงทั้งหลายนะอยากจะ ได้ ให้ผมได้นำเสนอผลงานดีๆนั้นก็ขอให้ติดตามนะครับในช่องกันพิเชษฐ์มลิเกตในนามของผอ.กันประจันต